ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ นี่เป็นก็เป็นคลิปอ่าพากย์เสียงทับนะครับไม่ใช่เสียงอันนี้นะไม่ใช่เสียงพูดสดๆนะครับก็อาจจะมีการ คลิปก็อาจจะช้าๆเลยนะครับเนื่องจากผมต้องพูดให้ทันคลิปนะครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิว ไอ ดี ที่มีการเล่นมาประมาณห้าเดือนนะครับ ไอ ดี นี้เล่นตอนประมาณ ตอนแรกมันเป็น ไอ ดี ดองนะครับผมก็ได้มานะไม่ใช่ได้มาหรอกผมสุ่มเก็บไว้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้เล่นนะแล้วก็อะไรโดนใจผมเล่นไม่รู้ผมก็เลย ปั้น ไอ ดี นี้มาเล่นนะครับ ทำไมหมุนนานจังเลย เอาเถอะ ก็มันก็ถูกเล่นตอนประมาณเอ่อโค ถูกเล่นตอนประมาณโคลาโบ โคลาโบ ประมาณชากะนะครับนี่นะก็ประมาณห้าเดือนแล้วนะครับห้าเดือนผ่านมาแล้วนะ ก็ ไอ ดี นี้ก็ตอนนี้ก็มีแม็กประมาณ อ่าเจ็ด เจ็ดตัวนะครับตอนจริงๆก็หกแหละ เอ้ยเจ็ดละถูกละ ตัวนี้กำลังจะเป็นตัวที่แปดนะครับแล้วก็ผมกำลังจะปั้นแสงมืดนะก็กำลังเป็นตัวนี้นะครับกำลัง เก็บกบเรื่อยๆนะครับก็ค่อยๆปั้นนะครับ ก็ทางด้านเกียร์ของ ไอ ดี นี้ก็นะครับก็ทางด้านของบราวน์มายากลครับผมก็ใส่เกียร์ประมาณนี้นะเพราะว่า มันไม่ค่อยมีเกียร์ใส่นะครับตัวนี้มันค่อนข้างแร่เยอะนะผมก็เลยต้องใส่เกียร์ดัดแปลงนะครับเป็น หมวกของครบรอบสิบปีนะผมสุ่มได้นะครับ ก็ได้มานะแต่จริงๆผมควรจะเอาไปใส่ให้กับตัวพวก ไหวพริบนะครับแต่ผมก็ดัดแปลงมาใส่ตัวนี้นะเพราะแร่มันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็กระดิ่งนะครับ ค่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะรวมกันก็เป็นประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลดประมาณลดแร่นิดนึงนะเพราะว่าถ้าหลังใส่ลดแร่แล้วก็ ตัวมันก็จะประมาณ เกือบ สองพัน นะแร่ สองพัน กว่านะในเกมก็จะประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ก็ต้าน skill เป็นประมาณแปดสิบนะครับหลบประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะตีกลมไปห้าสิบแล้วกันเนาะเพราะว่ามันมีเลข เล็กๆอยู่ข้างในด้วยนะครับ ก็ทางด้านของตัวเมโกะนี้ก็ผมก็ทำเป็น พี ร้อยแล้วนะครับแต่ผมจะไม่ทำขึ้นร่างเก้าดาวนะเนื่องจาก ไอ ดี นี้ทรัพยากรมันค่อนข้างที่จะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะก็เลยใช้แค่ ร่าง hyper hyper max นะครับแล้วก็จะทำ พี ร้อยอีกตัวหนึ่งเป็นสองตัวนะครับจะได้ใช้ ฟาร์มด่านได้เร็วๆนะผมก็จะไม่ทำขึ้นเก้าดาวนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเปลืองนะ แล้วก็ทางด้านของชากะผมก็เกียร์เหมือนเดิมนะครับและเลือดค่อนข้างน้อยนะแปดล้านนะครับนี่ก็เกียร์ประมาณนี้นะ อาเบโดผมดวงดีสุดแล้วนะครับผมสุ่มได้ทั้งรองรองเท้าคริสต์มาสนะครับแล้วก็ ของประดับนะครับแล้วผมก็ใส่โดนแน่นอนให้น้องเนี่ยนะว่ามันเป็นตัวอวยของผมนะครับผมก็เลยชอบมากพิเศษ ก็เฟรุนนะครับเป็นดวงดีสุ่มได้นะก็เกียร์ก็เหมือนชาขายนะครับเพราะว่าเกียร์ ไอ ดี นี้ค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะตอนใหญ่ส่วนใหญ่ผมสุ่มแต่ตัวนะ ก็อันนี้ก็ใส่เกียร์ดีเกินไปหน่อยนะครับ เอ่อความจริงผมก็จะโยกเกียร์เนี้ยไปใส่ให้กับตัวทางด้านของ อ่ามิคุไม่ก็ทางทางด้านของแจ็คนะครับถึงที่คุ้มกว่านะแต่ผมก็ใส่ตัวนี้นะครับ ต่อไปก็ออร่านะครับเป็น พี ร้อยนะขาดอีกสี่ตัวคือผมกำลังผลิตวัตถุดิบอยู่นะก็ถือว่าเป็นการเก็บไปเรื่อยนะครับนี่สี่ตัวพอดี ก็พยายามเก็บฟันซีบนะครับ ดาวินชีนะครับก็เกียร์โดนแน่นอนนะไว้ผ่านด่านนะครับอย่าใส่ตามผมนะเอาจริงใส่แค่คาถาปล่อยตัวไว้ก็พอแล้วนะ เลเวลไอดีนี้ก็ประมาณห้าสิบสองนะครับ ด่านยากก็ ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณผมผ่านเมื่อเช้าก็จะประมาณ เอ่อ ด่าน หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับผ่านหนึ่งร้อยสิบเก้ามาได้เลยนะเนี่ยผ่านหนึ่งร้อยสิบเก้ามาได้เลยถือว่าดวงดีนะครับไม่ใช่ดวงดีหรอกฟุกชนะไม่ได้นะครับเพราะว่าดาวินชีเนี่ยปั้นมาคุ้มเลยนะครับ ทางด้านเกียร์โดยรวมนะครับก็ไอดีก็เป็นเกียร์ไม่ค่อยเยอะนะครับก็เป็นส่วนใหญ่เป็นเกียร์ฟรีนะส่วนใหญ่ก็เป็นเน้นหกดาวนะครับผมไม่ค่อยเก็บเกียร์ ห้าดาวไว้เท่าไหร่นะมันค่อนข้างรกไอดีนะครับนี่เกียร์ก็ประมาณนี้ครับไม่ได้ดีมากนะ ลีกสูงสุดของ ไอ ดี นี้ก็จะประมาณเพชรสองนะครับชื่อ ไอ ดี ว่าคิตาวะนะครับเป็นตัวละครอนิเมะนะ ก็การ พี พี ก็มีชนะบ้างแพ้บ้างเป็นปกตินะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะชนะนะครับ หอคอยตอนผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับหอคอยตอนนี้ผมอยู่ชั้นเจ็ดสิบแปดนะ กำลังพยายามเล่นอยู่นะ โอ้เสียงรถนี่ขนาดพากเสียงยังมีรถนะก็ไม่เป็นไร การอัปเกรดก็ ประมาณนี้นะครับยังไม่อัพสุดนะผมก็จะค่อยๆอัพไปทีหลังนะครับ ด้านทีม พี ร้อยนะครับผมก็ใช้เป็นทีม พี ร้อยทีมเล็กนะ ทีมไม่ใหญ่มากนะครับเป็นทีมนี้นะมีช้างตัวหนึ่ง แล้วก็กำลังทำมิกุเป็น พี ร้อยตัวที่สองนะครับ ก็ทีม พี ร้อยสองทีมแล้วนะ ถ้าถอดเฟรุนออกแล้วใส่ตัวเป็นตัว พี ร้อยไปมันก็จะเป็นครบทีมนะครับ นี่ก็เป็น พี ร้อยทับสองทีมนะครับก็ค่อยๆเก็บไปนะค่อยๆเล่น เกียวก็ไม่คงต้องพูดอะไรมากเนาะ ด้านของห้องทดลองก็แม็กไม่หมดนะผมไม่ได้อัพไม่ค่อยได้อัพเลยก็จะเห็นก็มาอัพนะแต่บางทีก็ไม่อัพอ่ะเผลอๆก็ปล่อยทิ้งไปแล้วนะครับ ด่านก็ฟาร์มประมาณนี้นะก็วิธีการฟาร์มของผมนะครับก็ผมก็จะฟาร์ม กดกระป๋องนะแล้วก็ฟาร์มด่านดาวเคราะห์สิบปีทุกด่านเลยนะครับ หอสมุดลับนี่ก็ต้องฟาร์มอยู่แล้วนะเพราะว่าของจำเป็นนะครับ ภูเขาไฟนี่ก็สามด่านแรกก็พอนะด่านสามด่านหลังมันค่อยได้ของน้อยนะ ลูกบาศก์ไอ้มนผมก็ฟาร์มแค่นี้นะครับเพราะว่าผมจะเอามา พัฒ ผลิตตัวละครทำพีร้อยต่อนะ ส่วนกระโหลกหินนี่ผมฟาร์มตัวอันนะครับเพราะว่า ผมต้องการตัวพวกนี้มาทำ max นะจะได้ปลด ห้องไม่ไม่ใช่ปลดห้องดิปลดศักยภาพนะครับ ก็วัตถุดิบที่เหลือตอนนี้ก็มีนิดเดียวนะคือน้อยมากในดีนี้คือผมย่อยเอาแร่ม่วงหมดแล้วนะมาปั้นกบนี่มีร้อยกว่านี่ค่อนข้างน้อยนะ แร่ห้าดาวนี่น้อยมากนะครับประมาณ น้อย ประมาณ ยี่สิบวันนะ โอ้ยเสียงลงประมาณยี่สิบวันนะครับ นั่นแหละ ไอดีนี้ก็เล่นเรื่อยๆนะครับไม่ค่อยได้จริงจังอะไรขนาดนั้นนะก็คือ มีรูบี้ก็เปิดนะครับมีรูบี้ก็เปิดนะไม่ค่อยได้สนเก็บเท่าไหร่แต่ตอนนี้ผมดองตัวกาชานะครับเพราะว่าไอตัวเนี้ยผมก็ ถ้าได้มาผมก็ไม่ได้ปั้นแม็กนะเพราะว่ากบมันขาดแคลนมากนะครับผมก็เลยไม่ปั้นนะ ก็ตัวไอ้พวกเนี้ยผม ก็สุ่มเอาเน้นแต่ เออสิบปีผมสุ่มได้ตัวนี้นะนี่สุ่มจากการันตีนะครับก็ได้เป็นตัวทางด้านของมายากลนะครับ ผมก็พยายามเน้นสุ่มของทางด้านไหวพริบนะครับ ว่าเผื่อมันได้ตัวทางด้านของ มูลน้ำชานะครับหรือแม้กระทั่งตัวไว้เด็กปั้นซูชินะ หรือถ้าสุ่มอีกทีก็มาสุ่มตรงนี้นะครับเพื่อเอาบัตเต็ดแล้วก็ทางด้านของตัวบินนะไว้ใส่ พี พี นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรเหมือนกันว่าผมกำลังวางแผนทำคลิปใหญ่อยู่นะเป็นคลิปหน้าแล้วกัน ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ